เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่พลาดครับ ตัดอ้อยงามปานนี้ครับ หลังรีวิวเลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาดักหนูเก่าครับ มื้อนี้ครับ กับเหล็กเฮาครับ มื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อขี้ไต้ครับ กับน้ำหอม น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ นี่ครับ ขี้ไต้ ใส่ปูมาหลายแล้วครับ ลองขี้ไต้เบิ่งครับ กับเหล็กเก่าครับ ดักมาได้สี่ห้าอันแล้วครับ นี่ครับ ห้อยนี้เป็นทางแล่นออกมาพุ้นครับ ฮอยกัดอ้อยอยู่ข้างในครับ ฮอยก็งามอยู่ครับ เราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ฮอยกัดอ้อยครับ ใหม่ๆ เลยครับ ช่องทางแล่นไปนะครับ นี่ครับ สิวางกับไปนี่ครับ นี่ นี่ครับ ทางแล่นมันนี่ครับ กัดอ้อยใหม่ๆ เลยครับ ดักลัดไปนี่ครับ นี่ครับ ฮอยกัดอ้อยครับผม โอ้ ยางใหม่เลยครับ นี่ครับ โอ้ ฮอยนี่ยางดีเลยครับ นี่ครับพี่น้อง อ้อยล้มเบิดเลยครับ นี่ไม้นี่ครับ ดูสิครับ ฮอยกัดอ้อย นี่ครับ นี่ครับ ล้มหมดเลยครับผม นี่ครับ ใส่ปากฮูเลยครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ได้กะถ่ามาลุ้นนำกันตอนเช้าเด้อครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ เป็นเหยื่อขี้ไต้ครับมื้อนี้ ขี้ไต้กับหมายป่าอ้อยครับ ว่าแต่หัวแต่มาใส่ลองใส่เบิ่งนี่แหละครับ ขี้ไต้ที่ผู้เดียวก็ใส่ตะปูครับ ถ้ามาลุ้นนำกันมื้อเช้าเด้อครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับ ตอน 6 โมงเช้าครับพี่น้อง บ่ทันได้แจ้งเลยครับ 6 โมงเช้ากับตะเว็นก็บ่ทันขึ้น ไปครับ พยายามกลับกันครับ 10 กว่าหลังครับ เหยื่อขี้ไต้ครับ ในป่าอ้อย ครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมาน แบบอันแรก นี่เลย โอ้ เหมือนเดิมครับ บ่เข้าเลย นี่ครับ กันนะ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวแรกครับ ขี้ไต้ครับ โดนแล้วครับ ตัวงามนี่ครับหนู นี่ครับ มันหมานครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่พลาดครับ กัดอ้อยงามปานนี้ครับ หลังรีวิวเลยครับนี่ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ตัวงามๆ อยู่ครับ แบบนี้นะ บ่มาครับอันนี้ อันนี้บ่มาเลยครับ บ่มาครับ เห็นทางล่างๆ แล้วใส่ถิ่มไปครับ บ่มาครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บ่หลั่นครับ บ่มาเลย เป็นจั่งใด โอ้ บ่เข้าเลยครับ ขี้ไต้เฮานี่ โอ้ย ขวดบักงามครับ บ่เข้า เดี๋ยวบ่มักครับ เหลือสองอันสุดท้ายแล้วครับ โอ้ บ่มาครับ นี่ครับ อันสุดท้ายแล้ว โอ้ อันสุดท้ายบ่มาเลยครับ นี่นะครับ เช้านี้ก็เหยื่อขี้ไต้ก็หมานอยู่ครับ สองแต้ม แต้มงามๆ เลยครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ กับ 14 หลังครับ มื้อนี้เอามา ก็หมานสองแต้มครับ จั่งใดคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ